สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำคัพเค้กวานิลาค่ะ เป็นสูตรคัพเค้กชิฟฟ่อน นุ่มฟู หน้าไม่ยุบ ก้นไม่หด เหมาะสำหรับการนำไปทำเค้กโบราณหรือคัพเค้กอื่นๆค่ะ ในคลิปนี้จะมีตัวอย่างการตีไข่ขาวแต่ละแบบ เนื้อเค้กจะออกมาแบบไหน และหากเข้าเตาอบได้ไม่หมด จะรอได้กี่นาที เราไปชมกันเลยค่ะ ปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมแล้วเรามาเปิดไฟวอร์มเตาก่อนค่ะ แจ็คจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ก็จะเปิดไฟวอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะ ต่อไปให้มาทำการแยกไข่ค่ะ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะจำนวนสามฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวโดยระวังว่าอย่าให้มีไข่แดงติดมาในไข่ขาวค่ะ ต่อไปเรามาผสมส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ใส่น้ำตาลทราย เกลือ และนมสดลงไปในส่วนผสมค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายดี จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา หากต้องการใส่กลิ่นอย่างอื่นก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างเช่นกลิ่นใบเตย หรือว่ากลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นส้มค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อไปให้เราใส่แป้งค่ะ ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะ หลังจากร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมแล้ว ก็ให้ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะ คนส่วนผสมจนเข้ากันดีเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะ เปิดสปีดความเร็วปานกลาง ตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่ครีมออฟทาท่า หากไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ จากนั้นตีต่อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายให้แบ่งใส่จำนวนสามครั้งค่ะ แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิค่ะ การเลือกใช้ไข่สดใหม่และการแยกไข่ขาวโดยไม่ให้มีไข่แดงติดมา ก็จะทำให้เราตีไข่ขาวได้ขึ้นง่ายด้วยค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลไปจนครบหมดแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลาง จนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้มค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ สามสิบ วิเพื่อตัดอากาศ จากนั้นเราก็จะมาผสมส่วนผสมของไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงค่ะ แบ่งไข่ขาวมาใส่ในส่วนผสมของไข่แดง โดยแบ่งออกเป็น สาม ครั้งค่ะ แล้วก็คนตะล่อมด้วยความเบามือ แต่ไม่ควรผสมนาน เนื่องจากอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบค่ะ ใส่ไข่ขาวไปจนหมดและคนตะล่อมให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากอาจจะมีเศษของไข่ขาวและเศษของไข่แดงที่ยังไม่เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้มาเทใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะ จะใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์ สามสองหนึ่งเจ็ด ค่ะ สูตรนี้ได้ประมาณ ยี่สิบ ถ้วยค่ะ ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปค่ะ ในตอนที่เทจะมีลักษณะเป็นริบบอนตามภาพค่ะ ก่อนนำเข้าอบก็ให้กระแทกพิมพ์เบาๆ สองสาม ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ จะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลมค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาที ระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากัน อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ลักษณะของเค้กก็คือจะขึ้นฟูขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่ขึ้นฟูแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะมีสีเข้มขึ้นค่ะ ให้สังเกตว่าพอมีสีเข้มขึ้นที่สวยแล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ แต่หากไม่แน่ใจก็สามารถใช้ไม้สะอาดสะอาดจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมา ก็คือสุกแล้วค่ะ แต่หากเราเปิดเตาเช็คบ่อยๆ ก็จะทำให้ไฟลดลง และอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะ หลังจากเค้กสุกแล้วให้นำเค้กออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆ สองสาม ครั้ง เพื่อให้เค้กเสร็จตัว จากนั้นก็คว่ำเค้กลงค่ะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ หากใครใช้เตาเล็กไม่สามารถนำเข้าอบพร้อมกันได้ทั้งหมด ก็สามารถนำเข้าอบต่อจากชุดแรกได้เลยค่ะ คลิปนี้จะพักไว้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาที ส่วนผสมจะเริ่มเหลวค่ะ แต่ก็ยังใช้ได้ แนะนำว่าไม่ควรพักเกิน สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบเหมือนขั้นตอนแรกได้เลยค่ะ ใช้ไฟและอุณหภูมิเหมือนเดิมนะคะ พอสุกออกมาก็ให้เคาะเบาๆ เพื่อให้เค้กเซ็ตตัวและคว่ำไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากเค้กเย็นเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะ ชุดนี้เป็นชุดแรกที่เข้าอบนะคะ หลังจากที่เย็นแล้วเค้กก็จะไม่ยุบค่ะ ก้นก็ไม่หดด้วยนะคะ มีความนุ่มฟูค่ะ สีสวยงาม ชุดนี้เป็นชุดที่สองค่ะ เป็นชุดที่พักแป้งไว้ สิบสามถึงสิบสี่ นาทีนะคะ เขาก็ยังฟูสวยไม่ต่างจากชุดแรกมากค่ะ หน้าไม่ยุบก้นไม่หดเหมือนกันค่ะ เนื้อเค้กจะมีความนุ่มฟูและไม่แห้งกระด้างค่ะ และถ้าใครอยากนำสูตรเค้กนี้ไปใส่พิมพ์ปอนด์ก็สามารถใส่ได้ขนาด สองถึงสาม ปอนด์ค่ะ วิธีอบก็ใช้ไฟและอุณหภูมิเท่ากันนะคะ แต่ระยะเวลาจะไม่เท่ากันค่ะ แบบปอนด์จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ต่อไปจะมีตัวอย่างของการตีไข่ขาวที่ตั้งยอดอ่อนเกินไปและยอดแข็งเกินไป ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะภาพนี้คือการตีไข่ขาวที่อ่อนเกินไป มีสีขาวนวลแต่ไม่เป็นริบบอน ไม่สามารถตั้งยอดให้ปลายงองุ้มได้ จะมีลักษณะเหลวค่ะ ส่วนภาพนี้จะเป็นการตีไข่ขาวที่แข็งเกินไป มีการตั้งยอดแต่ปลายไม่งองุ้มค่ะ ลักษณะของไข่ขาวจะมีความแน่นค่ะ หลังจากนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดง ทางซ้ายคือไข่ขาวที่มีลักษณะแข็ง ส่วนผสมที่ได้จะมีความข้นค่ะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นไข่ขาวที่ตีอ่อนเกินไป พอมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงก็จะมีความเหลวค่ะ จะทดลองด้วยการนำเข้าอบด้วยไฟและอุณหภูมิเท่ากัน ผลลัพธ์ที่ได้คือชุดที่ไข่ขาวแข็ง เนื้อเค้กจะมีความนุ่มฟูเบาฟองน้ำ
เหมือน
เนื้อสัมผัสจะแห้งกระด้างเล็กน้อย ส่วนชุดที่ตีไข่ขาวอ่อนเกินไป เนื้อเค้กจะมีความแน่น นุ่มฟูน้อย เนื้อสัมผัสค่อนข้างหยาบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ